อาหารที่คิดว่าดี แต่ทำให้เกิดภาวะหัวใจวายมากกว่าไขมันในเลือด หมอหัวใจเตือนด่วน
เชื่อไหมครับว่ามีของอย่างหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในครัวของเรา เราอาจจะกินมันอยู่ทุกวันเลยนะ โดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำแล้วจะบอกว่ามันอันตรายกว่าคอเลสเตอรอลหรือเกลือซะอีก ทีนี้มาดูตัวเลขที่น่าตกใจกันหน่อยครับ งานวิจัยจากฮาร์วาร์ดเลยนะ เขาตามดูคนเป็นแสน แสนสองหมื่นคน นานถึง สามสิบ ปี โอ้โห แล้วผลที่ได้คือ ไอ้ส่วนผสมปริศนาตัวเนี้ย มันเพิ่มความเสี่ยงหัวใจวายไปถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็โรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกนะครับ พุ่งไปถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว แล้วที่มันน่ากลัวกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ คือคนวัย ห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ย แปดสิบเก้า คนในร้อยคนกินสิ่งนี้เข้าไปทุกวัน ย้ำนะครับว่าทุกวัน แล้วก็ไม่รู้ตัวด้วย เพราะอะไร เพราะว่าผู้ผลิตอาหารเขาฉลาดมากครับ เขาซ่อนมันไว้ใต้ชื่อแปลกๆ ที่เราไม่คุ้น มีมากกว่า หกสิบ ชื่อเลยนะ เอาละครับ วันนี้เราจะมาแฉกันให้หมดเปลือกเลย ว่าไอ้ศัตรูตัวร้ายที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันทำลายหัวใจเราได้ยังไง แล้วไอ้อาหารที่แปะป้ายว่าดีต่อสุขภาพเนี่ย มันเป็นกับดักหรือเปล่า และที่สำคัญที่สุดเลยนะ เรามีแผน สี่ สัปดาห์ง่ายๆ ที่จะช่วยให้หัวใจเรากลับมาแข็งแรงได้อีกครั้งครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า มาดูกันว่าตัวการที่แท้จริงเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง ศัตรูตัวร้ายที่ว่าเนี่ยนะครับ มันก็คือน้ำตาลที่เติมเข้าไป หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า added sugar นั่นเองครับ ต้องย้ำตรงนี้ชัดๆเลยนะว่านี่ไม่ใช่น้ำตาลธรรมชาติที่อยู่ในผลไม้เป็นลูกๆ หรือในนมสดนะครับ แต่หมายถึงน้ำตาลหรือไซรัปทุกรูปแบบที่โรงงานอุตสาหกรรมจงใจใส่เพิ่มเข้าไปในอาหารและเครื่องดื่มระหว่างการผลิตนะครับ แล้วดูข้อมูลนี้สิครับ มาจากวารสารการแพทย์ระดับโลกอย่างเจมาเลยนะ เขาไปศึกษาผู้ใหญ่ สามหมื่น กว่าคน นาน สิบห้า ปี แล้วพบว่าคนที่รับพลังงานจากน้ำตาลที่เติมเข้าไปเนี่ย เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังงานทั้งหมดต่อวัน จะมีความเสี่ยงเสียชีวิตจากโรคหัวใจ สูงกว่าคนอื่นเกือบ สาม เท่า โอ้โห สาม เท่าเลยนะครับ แล้วสงสัยไหมครับว่า เรากินกันอยู่เท่าไหร่ ดูภาพนี้แล้วจะเข้าใจเลยครับ ทางองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาแนะนำว่าเราไม่ควรกินน้ำตาลที่เติมเข้าไป เกินวันละ ยี่สิบห้า กรัม หรือประมาณ หก ช้อนชา แต่ในความเป็นจริง คนส่วนใหญ่กินเข้าไปเฉลี่ยถึง เจ็ดสิบเจ็ด กรัมต่อวัน หรือ สิบเก้า ช้อนชา นั่นมันเกินลิมิตไป สาม เท่ากว่าๆเลยนะ แล้วส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ตัวด้วย เอาละครับ พอรู้ว่ามันอันตรายแล้ว ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าไอ้น้ำตาลที่ว่าเนี่ย มันเข้าไปทำลายหัวใจของเราได้ยังไง มันมีกลไกโจมตีหลักๆ อยู่ สี่ ทางด้วยกันครับ อย่างแรกเลยนะ มันทำให้ไตรกลีเซอไรด์ซึ่งเป็นไขมันร้ายในเลือดเนี่ย พุ่งสูงปรี๊ดเลย สอง. มันไปทำลาย เอช ดี แอล หรือคอเลสเตอรอลตัวดีที่ปกติคอยช่วยเก็บกวาดหลอดเลือดของเรา สาม. มันดันไปเพิ่มความดันโลหิต ซึ่งน่าแปลกใจมากว่ามันมีผลมากกว่าเกลือซะอีก และ สี่ ซึ่งอันนี้ร้ายกาจมาก คือมันทำให้หลอดเลือดแดงของเราอักเสบเรื้อรังครับ กระบวนการนี้มันเรียกว่าไกลเคชัน ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนน้ำตาลมันไปเกาะตามผนังหลอดเลือดเราทำให้มันทั้งแข็ง ทั้งเปราะ เหมือนเราเอาคาราเมลไปเคลือบหลอดเลือดจากข้างในนะครับ น่ากลัวมาก แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่า มันซ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง คือผู้ผลิตเขาใช้ชื่อปลอมเยอะมากครับ อย่างแรกเลยก็คือพวกไซรัปทั้งหลาย ไซรัปข้าวโพดฟรุกโตสสูง หรือแม้กระทั่งไซรัปอากาเวที่ชอบโฆษณาว่าเป็นของดีต่อสุขภาพ รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วมีฟรุกโตสสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ สอง ก็คือคำอะไรก็ตามที่ลงท้ายด้วยโอสครับ เด็กซ์โตรส ฟรุกโตส ซูโครส พวกนี้คือน้ำตาลหมดเลย และ สาม ชื่อที่ฟังดูดี ดูเป็นธรรมชาติ อย่างเช่นน้ำผึ้ง น้ำอ้อย หรือน้ำตาลมะพร้าว แต่ความจริงก็คือมันมีซูโครสอยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แทบไม่ต่างจากน้ำตาลทรายขาวๆเลยครับ โอเค งั้นผมให้กฎง่ายๆ แบบจำไปใช้ได้เลยนะครับ เวลาไปซื้อของพลิกดูฉลาก ถ้าเห็นว่าส่วนผสมมันเยอะเกิน ห้า อย่าง หรือถ้าเห็นชื่อน้ำตาลปลอมๆ พวกเนี้ยอยู่ใน สาม อันดับแรกของส่วนผสมนะ ให้วางคืนชั้นไปเลยครับ ง่ายๆ แค่นี้เลย ทีนี้มาถึงส่วนที่ผมว่ามันพีคที่สุดแล้วครับ นั่นก็คือกับดักในอาหารที่เขาแปะป้ายกันงาหลาเลยว่า ดีต่อสุขภาพ ดูตัวอย่างในนี้สิครับ น่าตกใจมากนะ อย่างโยเกิร์ตไขมันต่ำผสมผลไม้ที่เราคิดว่า healthy เนี่ย ถ้วยเดียวมีน้ำตาลไปแล้ว ยี่สิบสี่ กรัม โอ้โห เกือบจะครบโควต้าของทั้งวันเลยนะครับ หรืออย่างกราโนล่าบาร์แท่งเดียวอาจมีน้ำตาลถึง สิบแปด กรัม แม้กระทั่งขนมปังโฮลวีตแค่ สอง แผ่นเปล่าๆ ยังไม่รวมไส้นะคะ ก็มีน้ำตาลไปแล้วเกือบ สิบ กรัมครับ แล้วข้อนี้คือสิ่งที่ช็อกคนส่วนใหญ่เลยครับ มีงานวิจัยที่ชี้ชัดเลยว่า การดื่มน้ำผลไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจได้ พอๆกับการดื่มน้ำอัดลมเลย ทำไมล่ะ ก็เพราะว่าพอเราคั้นเอาแต่น้ำ กากใยดีๆ ที่คอยชะลอการดูดซึมน้ำตาล มันหายไปหมดเกลี้ยงเลยครับ ตับของเราก็เลยต้องเจอกับฟรุกโตสปริมาณมหาศาลแบบเต็มๆ ในเวลาอันสั้น มันก็เลยเป็นภาระหนักมาก แล้วถ้าพูดถึงบริบทของคนไทยเราล่ะครับ แหล่งน้ำตาลซ่อนตัวอันดับต้นๆ ที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงเลยนะ ก็คือชาเขียวบรรจุขวด กับกาแฟกระป๋องนี่แหละครับ บางขวดนี่น้ำตาล สามสิบถึงสี่สิบ กรัมเลยนะ คือมันเกินโควต้าทั้งวันไปแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ โอเค พอฟังมาถึงตรงนี้อย่าเพิ่งท้อใจนะครับ ข่าวดีก็คือเรื่องทั้งหมดนี้เราแก้ไขได้ครับ มาดูแผน สี่ สัปดาห์ง่ายๆ ที่จะช่วยฟื้นฟูหัวใจของเราให้กลับมาแข็งแรงกันดีกว่า แผนนี้ไม่ซับซ้อนเลยครับ ทำตามได้ง่ายๆ สัปดาห์แรกแค่สังเกตตัวเองก่อนครับ ยังไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะ แค่ถ่ายรูป จดบันทึก แล้วหาให้เจอว่าแหล่งน้ำตาลหลักๆ สาม อย่างที่เรากินบ่อยที่สุดมันคืออะไร พอมาสัปดาห์ที่ สอง อันนี้สำคัญที่สุดเลย คือตัดเครื่องดื่มหวานทุกชนิดครับ ตัดให้หมดเลยนะ พอเข้าสัปดาห์ที่ สาม เราก็มาปรับมื้อเช้ากับของว่างกัน และสุดท้าย สัปดาห์ที่ สี่ ตั้งเป้าหมายง่ายๆครับ คือทำอาหารที่มาจากวัตถุดิบสดใหม่กินเอง อย่างน้อยแค่ ห้า มื้อต่อสัปดาห์ก็พอครับ เราต้องบอกไว้ก่อนว่าในช่วงสัปดาห์ สอง สัปดาห์แรกเนี่ยอาจจะมีอาการเหมือนลงแดงน้ำตาลนิดหน่อยนะครับ เช่นปวดหัวบ้าง หงุดหงิดง่ายบ้าง ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะ วิธีรับมือก็คือ ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆครับ กินโปรตีนกับไขมันดีเพื่อให้อิ่มนานๆ ถ้าอยากมากๆ ก็ลุกไปเดินสัก สิบ นาที แล้วก็พยายามนอนให้ได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงครับ เดี๋ยวก็ผ่านไปได้ แล้วถ้าอยากกินหวานอยู่ล่ะ ใช้สารให้ความหวานแทนได้ไหม ตัวเลือกที่ปลอดภัยจริง ๆ นะครับ ก็คือหญ้าหวานกับหล่อฮันก๊วย ส่วนที่เป็นกับดักคือของที่ดูเหมือนจะดี อย่างเช่น น้ำผึ้งไซรัปอากาเว หรือน้ำตาลมะพร้าว เพราะต้องเข้าใจว่าในมุมของหัวใจเราเนี่ย มันไม่สนหรอกค่ะว่ามาจากไหน สุดท้ายมันก็ยังคือน้ำตาลที่เข้าไปทำร้ายร่างกายเราได้เหมือนกัน คือพอพูดเรื่องน้ำตาลมาถึงตรงนี้ ผมนึกถึงเคสคนไข้หลายท่านเลยครับ ที่ดื่มชาเขียวขวด หรือกาแฟกระป๋องทุกวัน คือเขาคิดว่ามันไม่เป็นไรหรอก แต่พอตรวจเลือดออกมาเท่านั้นแหละ โอ้โห ไตรกลีเซอไรด์สูงมาก แต่พอได้ลองตัดแค่เครื่องดื่มหวานๆพวกนี้ออกไปเดือนเดียวนะครับ ค่าเลือดดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย ก็ไม่แน่ใจว่าแต่ละท่านที่ฟังอยู่ตอนนี้ มีนิสัยการกินอะไรที่อาจจะมีน้ำตาลซ่อนอยู่แบบนี้บ้าง แต่ถ้าจะให้สรุปทั้งหมดในวันนี้นะครับศัตรูตัวจริงที่ทำร้ายหัวใจของเรา มันคือน้ำตาลที่เติมเข้าไปครับ มันซ่อนอยู่ในอาหารแปรรูปกว่า เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่เราควบคุมมันได้ด้วยแผน สี่ สัปดาห์ที่เราคุยกันไป ตั้งเป้าหมายไว้เลยครับ คือกินให้ได้ไม่เกิน ยี่สิบห้า กรัมต่อวัน หรือถ้าทำได้อุดมคติเลยก็คือศูนย์ครับ ความจริงที่สุดก็คือ ร่างกายเราไม่ได้ต้องการน้ำตาลที่เติมเข้าไปเพื่อการมีชีวิตอยู่เลยแม้แต่นิดเดียวครับ และเมื่อไหร่ที่เราตัดมันออกไปได้ หัวใจของเราก็จะตอบแทนเรากลับมา ด้วยชีวิตที่ยืนยาว และแข็งแรงขึ้นอย่างแน่นอนครับ เรื่องลดน้ำหนักเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะในวัยผู้ใหญ่ หลายคนคงนึกภาพออกเลยว่า ต้องเป็นอาหารจืดจืดชืดชืดน่าเบื่อเบื่อใช่ไหมครับ แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเคล็ดลับที่ดีที่สุดเนี่ย มันซ่อนอยู่ในอาหารไทยรสแซ่บที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี่แหละครับ เอ๊ะ มันเป็นไปได้ยังไง เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ ลองฟังประโยคนี้ดูนะครับ โอ้ย อายุขนาดนี้แล้ว ลดน้ำหนักยากจริง ๆ เลย กินอะไรก็ไม่อร่อย ต้องมานั่งอดอดทนทน แม่ทำไม่ได้หรอก นี่แหละครับ คือเสียงจากใจของคุณป้าสมจิตวัย หกสิบเจ็ด ปี ซึ่งผมว่านะ มันเป็นความรู้สึกที่หลาย ๆ คน โดยเฉพาะผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านเนี่ย เขาอกเข้าใจดีเลยล่ะครับ เอาละครับ เรามาทำความรู้จักกับเรื่องราวของคุณป้าสมจิตกัน คือเดิมทีเนี่ย คุณป้าท่านเป็นคนเชียงใหม่นะคะ แต่พอต้องย้ายเข้ามาอยู่ในกรุงเทพมาอยู่กับลูกสาว ชีวิตในเมืองหลวงนี่แหละครับ ที่ค่อยๆ เปลี่ยนสุขภาพของคุณป้าไป แบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลย ก็คือว่าด้วยความที่ชีวิตในเมืองมันสะดวกสบายใช่ไหมครับ กินอาหารตามห้างบ้างละ อาหารจานด่วนบ้างละ ผลก็คือน้ำหนักของคุณป้าสมจิตพุ่งพรวดไปถึง เจ็ดสิบสอง กิโลกรัมเลยครับ จนถึงขั้นที่ว่าผ้าถุงตัวเก่งที่เคยใส่เนี่ยใส่ไม่ได้แล้ว แถมที่น่ากังวลกว่านั้นก็คือ ความดันก็เริ่มสูงขึ้น จนคุณหมอต้องสั่งเลยนะครับว่าต้องลดน้ำหนักอย่างจริงจังแล้วนะ ทีนี้เรามาดูภาพนี้กันครับ เห็นความแตกต่างแบบชัดๆ เลยใช่ไหมครับ ฝั่งซ้ายคือวิถีชีวิตในกรุงเทพ มีแต่ฟาสต์ฟู้ด ของทอด ขนมหวาน แต่พอตัดภาพมาที่ฝั่งขวา นี่คืออาหารที่บ้านเกิดครับ โอ้โห มีทั้งต้มยำร้อนๆ ส้มตำแซ่บๆ ปลาเผาหอมๆ มันคนละเรื่องกันเลย คือคุณป้าก็พยายามลดน้ำหนักมาหลายวิธีแล้วนะครับ แต่มันก็ไม่ค่อยได้ผล ลูกสาวก็เลยปิ้งไอเดียขึ้นมา แนะนำให้คุณป้าลองกลับไปพักผ่อนที่บ้านเกิดที่เชียงใหม่ดูสักสองเดือน แล้วแผนการคืออะไรนะหรอครับ ไม่มีเลย ไม่มีแผนไดเอทซับซ้อนอะไรทั้งนั้น แค่อย่างเดียวเลย คือกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม กินอาหารพื้นบ้านแบบที่เคยกินมาตั้งแต่เด็กๆ แค่นั้นเลยครับ แล้วผลลัพธ์ที่ได้นั่นเหรอครับ บอกเลยว่ามันน่าทึ่งมาก เพราะว่าแค่ สอง เดือนเท่านั้น น้ำหนักของคุณป้าหายไปถึง หก กิโลกรัม ใช่ครับ ฟังไม่ผิด จาก เจ็ดสิบสอง ตอนนี้เหลือแค่ หกสิบหก กิโลกรัมเท่านั้นเอง แล้วมันไม่ใช่แค่น้ำหนักตัวที่ลดลงนะครับ รอบเอวเนี่ยหายไปอีก ห้า เซนติเมตร พุงที่เคยยื่นออกมาก็ยุบลงไปแบบเห็นได้ชัดเลย และที่สำคัญที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ คือคุณป้ากลับไปใส่ผ้าถุงตัวโปรดตัวเดิมได้อีกครั้งแล้ว แต่ไฮไลท์ที่พีคที่สุดของเรื่องนี้ คือเลขตัวนี้ครับ เลขศูนย์ เลขศูนย์นี่หมายความว่าอะไร มันหมายถึงศูนย์วันที่ต้องอดอาหาร ตลอด สอง เดือนที่ผ่านมา คุณป้าสมจิตกินอิ่มอร่อยทุกมื้อ ไม่ต้องทนหิว ไม่ต้องทรมานเลยแม้แต่วันเดียว โอ้โห สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ เอาล่ะครับ พอได้ฟังเรื่องของคุณป้าสมจิตแล้วเนี่ย หลายคนคงเริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่า เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไง อะไรคือความลับที่ซ่อนอยู่ในอาหารไทย ที่ให้เกิดเรื่องมหัศจรรย์แบบนี้ได้ เดี๋ยวเราจะมาไขความลับนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ คำถามที่ค้างคาใจทุกคนตอนนี้ก็คือ อาหารอร่อยๆเนี่ยนะ จะช่วยลดน้ำหนักได้ แถมยังไม่ต้องอดอีก มันฟังดูดีเกินจริงไปหรือเปล่า แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องนี้มันมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจมากๆซ่อนอยู่ ความลับข้อแรกเลยนะครับ อยู่ที่เรื่องง่ายๆ อย่างแคลอรี่นี่แหละครับ ลองดูภาพเปรียบเทียบนี้สิครับ ต้มยำกุ้งร้อนๆแซ่บๆหนึ่งถ้วยเนี่ย ให้พลังงานประมาณ สองร้อยห้าสิบ แคลอรี่เท่านั้นเอง ทีนี้ลองหันไปดูเบอร์เกอร์ชิ้นโตๆ อันนั้นอาจจะปาเข้าไป หกร้อย แคลอรี่ หรือมากกว่านั้นอีก โอ้โห เห็นความต่างกันชัดๆเลย แล้วเรื่องนี้ไม่ได้พูดกันลอยๆนะครับ เพราะว่ามีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยมหิดลมายืนยันเลยว่า คนไทยที่ยังคงกินอาหารไทยแบบดั้งเดิมเป็นหลักเนี่ย มีอัตราการเป็นโรคอ้วนแค่ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ซึ่งตัวเลขนี้ถือว่าต่ำมากๆเลยนะครับ ถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยของที่อื่นๆทั่วโลก แล้วอะไรล่ะ คือสูตรลับที่ทำให้เป็นแบบนั้น จริง ๆ แล้วมันคือการรวมพลังของ ห้า อย่างนี้ครับ อย่างแรกเลย อาหารไทยเราเนี่ยแคลอรี่ต่ำโดยธรรมชาติอยู่แล้ว สอง คืออุดมไปด้วยไฟเบอร์จากผักและสมุนไพรนานาชนิด ซึ่งไอ้เจ้าไฟเบอร์เนี่ยมันช่วยให้เราอิ่มนานขึ้นไงครับ สาม เราเน้นโปรตีนดีๆ ไขมันน้อยๆ อย่างปลาหรือไก่ สี่ คือเครื่องเทศรสร้อนแรง ทั้งพริกข่าตะไคร้ พวกนี้ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญได้ด้วยนะ และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก คือวิธีทำอาหารของเราครับ ส่วนใหญ่จะเป็นต้ม ยำ ย่าง นึ่ง ซึ่งแทบจะไม่ได้ใช้น้ำมันเลย นี่แหละครับ คือความสุดยอดของอาหารไทย ทีนี้พอเรารู้ความลับกันแล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ไงล่ะ ไม่ต้องห่วงครับ เรามีเหมือนเป็นชุดเครื่องมือ อาหารไทยเพื่อสุขภาพ มาให้เลย ที่ใครๆก็ทำตามได้ง่าย ๆ ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าในหนึ่งมื้อเนี่ยเราอาจจะมี สาม เมนูหลักแบบนี้ อย่างแรก ซุปร้อนๆที่ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญ อย่างเช่น ต้มยำกุ้งนี่แหละครับ รสจัดจ้าน แต่แคลอรี่นิดเดียว อย่างที่ สอง ต้องมีสลัดไฟเบอร์สูงๆ แน่นอนว่าต้องเป็นส้มตำไทย อร่อย แซ่บได้วิตามิน แล้วก็ทำให้อิ่มด้วย และอย่างสุดท้ายขาดไม่ได้เลย คือโปรตีนดีๆ อย่างปลาเผาเกลือที่มีสมุนไพรหอมๆอยู่ข้างใน ได้โปรตีนเน้นๆ แบบไม่มีน้ำมันมากวนใจ แค่ สาม อย่างนี้ก็คือหัวใจหลักของการกินดีแบบไทยๆแล้วล่ะครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนที่เราจะไปจัดเต็มกับเมนูอร่อยๆ เหล่านี้ โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงวัย มีเรื่องสำคัญมากๆ ที่ต้องรู้ นั่นก็คือการกินอย่างฉลาดและปลอดภัย เรามาดูกฎทองที่จะช่วยให้การลดน้ำหนักครั้งนี้ ได้ผลดีแล้วก็ปลอดภัยต่อสุขภาพกันดีกว่าครับ มีแค่ ห้า ข้อง่ายๆ ที่อยากให้จำไว้เลยนะครับ ข้อแรกอาจจะต้องลดรสจัดลงนิดหนึ่ง ลดเผ็ด ลดเค็มลงหน่อย เพื่อถนอมกระเพาะแล้วก็ช่วยเรื่องความดันด้วย ข้อ สอง เลือกโปรตีนที่ย่อยง่ายๆ สบายท้อง อย่างพวกเนื้อปลา เนื้อไก่เนี่ยแหละครับ ดีที่สุด ข้อ สาม ลองปรับสมดุลในจานดู ลดข้าวลงสักนิด แล้วไปเพิ่มผักให้เยอะขึ้นแทน จำไว้เลยครับว่าไฟเบอร์คือเพื่อนแท้ของเรา ข้อ สี่ เคี้ยวให้ช้าลง เคี้ยวให้ละเอียดขึ้น มันไม่แค่ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้นนะ แต่ยังช่วยให้เรารู้สึกอิ่มเร็วขึ้นด้วย และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลย คือต้องดูโรคประจำตัวของเราด้วย แล้วก็ปรับเมนูให้เหมาะสม ถ้าไม่แน่ใจ ปรึกษาคุณหมอไปด้วยเลยจะดีที่สุดครับ พอเราฟังมาถึงตรงนี้ก็คงจะเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่า แก่นของเรื่องทั้งหมดนี้จริง ๆ แล้วมันคืออะไร มันก็คือการเดินทางกลับไปสู่ราก กลับไปสู่จุดเริ่มต้นของเรานี่เอง บางทีความลับของการมีสุขภาพที่ดีแบบยั่งยืนเนี่ย มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่การทำตามเทรนด์ไดเอทแปลกใหม่จากที่ไหนไกลเลย แต่มันอาจจะอยู่ที่การกลับมามองสิ่งที่เรามีอยู่ กลับมาหาภูมิปัญญาที่ซ่อนอยู่ในอาหารการกินของบรรพบุรุษเหล่านี้แหละ อาหารที่ทั้งอร่อย และดีต่อสุขภาพ จริง ๆ แล้วมันอยู่ใกล้ตัวเรามาตลอดเลยนะครับ แล้วอยากจะขอปิดท้ายเรื่องราวของคุณป้าสมจิต ด้วยคำพูดล่าสุดของท่านนะครับ ท่านบอกว่า ตอนนี้รู้สึกตัวเบา สุขภาพก็ดีขึ้น แถมยังมีความสุขมากขึ้นด้วย ไม่เคยคิดเลยว่าการลดน้ำหนักมันจะง่ายและอร่อยได้ขนาดนี้ แค่ได้กลับมากินอาหารที่เรารักมาตลอดทั้งชีวิต โอ้โห ฟังแล้วมันช่างเป็นแรงบันดาลใจที่ดีจริง ๆ ครับ และสุดท้ายนี้ผมก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันดูนะครับว่า เอ๊ะหรือว่าจริง ๆ แล้ว อาหารเพื่อสุขภาพที่ทั้งดีและอร่อยที่สุดสำหรับเราทุกคน มันอาจจะอยู่ในครัวที่บ้านของเรามาตลอดเวลาอยู่แล้วหรือเปล่านะ